เรื่องดีๆกับกิจกรรมเรื่องการต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับเรื่องจากว่าหลายจังหวัดเองเนี่ยเขาก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการป้องกันยาเสพติดแก่บุตรหลานนะครับไปดูกันครับว่าจังหวัดแรกคือจังหวัดไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปที่จังหวัดพิษณุโลกก่อนครับที่ศาลาประชาคมนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนำหัวหน้าส่วนราชการตัวแทนภาครัฐภาคเอกชนประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดนะครับที่มีผลงานดีเด่นประจำปีนี้จำนวน ห้าสิบหก รายด้วยกัน แล้วก็มีสถานประกอบการที่เด่นเรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอีก สี่สิบสอง รายด้วยกันนะครับโดยประชาชนทุกคนที่มีบทบาทสำคัญในการเฝ้าระวังแจ้งเบาะแสร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับ
ไปดูบรรยากาศต่อเนื่องที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ นายอำนาจแย้มสิริท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นประธานอ่านสารเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณนะคะ ให้กับหน่วยงานและบุคลากรค่ะ ที่มีผลงานดีเด่นตามแนวปฏิบัติด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มติการประชุมใหญ่สมัชชาองค์การสหประชาชาติเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีนะคะ เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยประเทศไทยของเราค่ะ ได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ที่จะร่วมกับประชาคมโลกในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดทำแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ทั้งในเรื่องของมาตรการการปราบปรามยาเสพติด มาตรการในการบำบัดรักษายาเสพติด และมาตรการในการบริหารจัดการอย่างบูรณาการค่ะ